3 สถาบันที่ต้องรัก บิ๊กตู่ให้โอวาทแก่นักเรียนเชียงราย หลังแห่ต้อนรับอย่างคับคั่ง หลังจากเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เป็นประธานในงานเกี่ยวข้าวรักโลก ณ แปลงนาบ้านเชียงคานหมู่ที่ 14 ตำบลสถาน อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายแล้ว ในช่วงบ่ายของวันเดียวกัน นายกยังได้ไปเยี่ยมเยียนน้องๆ โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนบ้านน้ำม้า ก่อนจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์กลับค่ะโดยบิ๊กตู่ได้แวะทักทายน้องๆนักเรียนที่รอพบ พร้อมขอให้ทุกคนเป็นคนดี ตั้งใจเรียน รวมทั้งรักครอบครัว พ่อแม่ ครูอาจารย์ สถาบันทั้ง 3 และประเทศชาติ เรียนรู้ประวัติศาสตร์จะได้รู้ว่าเรามาจากที่ไหน จากนั้นนะคะก็ร่วมถ่ายรูปกับเด็กนักเรียนอย่างอารมณ์ดี เรียกได้ว่าปิดทริปการติดตามความคืบหน้านโยบายสร้างความพัฒนาแก่จังหวัดเชียงรายหนนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยละค่ะอย่าลืมกดติดตามช่อง The States Times Y World กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆ คนไหนสนใจเรื่องใดเป็นพิเศษอยากให้เรานำมาเล่าก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้กันได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย